มาในความมืดมิด แล้ววันหนึ่ง พวกเขาก็พบของสิ่งหนึ่งวางอยู่บนตะกร้าหน้าประตูบ้าน มันคือรูปปั้นเล็กๆ ตัวดำสนิท ขนาดเท่าฝ่ามือ นั่งขัดสมาธิอย่างสงบนิ่ง แต่ใบหน้าของมันกลับบิดเบี้ยวไร้อารมณ์ ดวงตาแดงก่ำราวกับเลือดที่แห้งกรังมานับศตวรรษ จ้องมองตรงมาอย่างน่าขนลุก คุณทวดบอกว่า คนเฒ่าคนแก่เรียกว่า ไอ้งั่งตาแดง และคนที่ใช้ของพวกนี้มักใช้ผิดวัตถุประสงค์ ใช้ให้คนหลงให้รักแบบไม่รู้ตัว บางรายถึงขั้นเสียสติ พ่อของแสงดาวนำไปทิ้งที่ป่าช้าในวันรุ่งขึ้น แต่แล้วในคืนต่อมา แม่ของแสงดาวก็ต้องกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นลูกสาวนั่งกอดไอ้งั่งตัวนั้นแน่น ดวงตาของเธอเบิกโพลง น้ำลายไหลยืดออกจากมุมปาก พึมพำเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้ศัพท์ เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นยะเยือก ซึ่งไม่ใช่เสียงของแสงดาว ราวกับมีบางสิ่งกำลังพูดแผ่นร่างของเธอ ไม่รู้ว่าแสงดาวไปได้มันมาตอนไหน สุดท้าย ครอบครัวก็ต้องเชิญร่างทรงสายอีสานมาดู ร่างทรงบอกทันทีว่าของมันแรง เป็นงั่งปลุกด้วยของต่ำ ใช้เลือดคน มีวิญญาณติดมา ไม่ใช่งั่งธรรมดา แสงดาวในตอนนั้นถูกผูกจิตด้วยของดำ ร่างทรงบอกว่า ผู้ชายคนนั้นจุดธูปอธิษฐาน และใช้ของทำให้แสงดาวหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น ทุกวันเธอจะฝันเห็นหน้าเขาแม้ไม่เคยพบอีกเลย และวิญญาณที่สิงอยู่ในงั่งนั้นกำลังแทรกซึมเข้าไปในร่างเธอ ค่อยๆ กลืนกินวิญญาณของเธอไปทีละน้อย พิธีกรรมในคืนนั้นกินเวลานานหลายชั่วโมง เสียงสวดมนต์ของร่างทรงดังปนกับเสียงหวีดร้องโหยหวนของแสงดาวที่ดังลั่นบ้าน เสียงอาเจียนและเสียงเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น ราวกับมีบางสิ่งกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดภายในร่างของเธอ แล้วอยู่ๆ แสงดาวก็นิ่งไปราวกับไร้ลมหายใจ ร่างของเธอแข็งทื่อ ดวงตาปิดสนิท ทุกคนต่างคิดว่าเธอจากไปแล้ว แต่แล้วเพียงครึ่งนาทีต่อมา